อ่าเรามาว่ากันต่อด้วยเรื่องของเอ่อ หิ้งพระนิดหน่อยนะครับ สิ่งที่ไม่สมควรที่จะไว้ควบคุมกับหิ้งพระ นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยคือกระดูก กระดูกของบรรพบุรุษของเราหรือโกศหรือ รูปบรรพบุรุษของเรานะครับ ไม่เหมาะสมที่จะอยู่กับหิ้งพระ เพราะอะไรพระ เป็น เป็นสิ่งที่มีความมีศักดิ์และสิทธิ์สูงกว่านะครับ ส่วนรูปบรรพบุรุษเอาเรียกง่ายว่าคือผีไม่สมควรอยู่ด้วยกันนะครับ การอยู่ด้วยกันมันทำให้เกิดอะไรกับฮวงจุ้ย คือถ้าทางฮวงจุ้ยเขาก็จะนับว่าจะทำให้ ผู้อาศัยอยู่ในบ้านไม่สบาย นะเจ็บป่วยอะไรแอดสองก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งบ่อยพึ่ง ซึ่งเคสเนี้ยผมเคยเจอเจ้าของบ้าน ภรรยาเขา เอาโกศกระดูกไปไว้บูชากับพระประธานนะครับ สรุปว่า เป็นมะเร็งทั้งบ้านสองคนผัวเมียนะครับ วิธีการแก้คือยังไง คือเอาโกศหรือรูปบรรพบุรุษของเรานะครับ ไปไว้โซนหลังบ้าน ถามว่าโซนหลังบ้านไว้ยังไง คุณแขวนนะครับ ให้ความสูงจากพื้นจนถึงใต้รูปนั้นนะ ไม่เกินหนึ่งเมตรสี่สิบหกเซน นะครับ สี่สิบหกเซน ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมเขียนไว้คร่าวๆแล้ว นะครับ อันนี้หน้าบ้านนะครับ พระส่วนมากอาจจะตั้งก็คืออาจจะวางตำแหน่งนี้นะครับ แต่รูปบรรพบุรุษเอาไว้โซนหลังบ้านจะมีมีคืออะไร ก็คือฝั่งนี้อาจจะเป็นห้องครัว ห้องครัวหรือห้อง ส่วนรับประทานอาหาร เพราะอะไรต้องมาอยู่โซนหลัง ต้องแยกออกจากพระครับ มันถึงจะต้องไปอยู่ที่หลังบ้าน นะครับ และเขาจะเป็นคน ดูลูกหลานรับประทานอาหาร หรือทำอาหารกิน เขาจะมีความสุขมากกว่าที่จะไปอยู่กับพระ ถูกต้องไหมครับ ผีกับพระไม่ถูกกันอยู่แล้วนะ คุณลองสังเกตดูนะครับ ถ้าบ้านไหน เอารูปบรรพบุรุษไว้หน้าบ้าน แล้วหันหน้าออกหน้าบ้านเนี่ย บ้านนั้นนะจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพค่อนข้างจะ เยอะเยอะ คุณไปลองสังเกตดู วิธีแก้คือย้ายกลับไปอยู่หลังบ้าน ให้อยู่โซนอาหาร รับประทานอาหารและหรือ ห้องครัว นะ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจลอง เม้นสอบถามมาได้ เดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปให้นะครับ โอเคนะครับ